กล้องก็แพงนะ เดี๋ยวลบขึ้นมา คนที่มากันในวันนี้นะครับแต่ว่าเลือกตั้งซ่อมฉลองไม่ได้จัดงานไม่ได้ร้องเพลงไม่ได้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้เป็น สิ่งเล็กๆน้อยๆให้ใครมาจับจ้องหรือร้องเราในการเลือกตั้งสำคัญในวันที่ 10 กันยายนนี้นะครับเราไม่ได้จัดและทุกท่านก็ไม่ได้มาในงานวันเกิดผมแต่อย่างใดแต่ว่าก็คือมาเดี๋ยวเราถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้วยกันถ่ายเป็นวิดีโอนะครับแล้วเดี๋ยวผมโพสต์ไว้ใน TikTok Social อะไรอย่างนี้นะจะได้มีทุกคนที่มาในวันนี้อยู่ร่วมกันอย่างนี้โอเคไหมครับ โอเคพอเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวก็คงต้องจะยืนถ่ายกับทุกคนที่ยังไม่ได้เดี๋ยวเอาไว้คราวหลังที่พ้นเลือกตั้งซ่อมไปแล้วต้องขอโทษทุกคนด้วยนะโอเคนะจ๊ะโอเคครับเดี๋ยวเริ่มจากขวาไปซ้าย อาพี่มดมานะ โอเคขึ้นบนหน่อยเร็ว โอเคขึ้นบนนี้ด้วยนะ โอเค โอเคครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับขอบคุณมาก ร้องเพลงไม่ได้แต่ Happy Birthday ได้นะ อะไรนะ อะไรนะ โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยครับ